เก้าห้าเก้ายี่แปด
ศูนย์สี่ เกลี่ยหน่อยสิ
พี่บุ๋มพี่พีคทำไปให้ตอนนี้สองแสนสาม
เกลี่ยหน่อยสิ
อันนี้ใช้หน้า
อันนี้ลิฟ
อะไรนะ
บอกว่าของราคายี่สิบแปดบาทที่เริ่ม
ได้ไหมคะ
อันนี้ลิฟมี
ต้น
โจ๊
ฮะ
หมอแม่ดูอยู่ไหม
แล้วก็ เริ่มมาก
มีห้าสิบ
นี้ใช้แก้มได้นะก็บอกอันนี้ใช้แก้มได
ใช่
หรอ
้แล้วก็ลิปได้เปลือกตาได้
แก้มเรายังได้อีกไหมตอนเนี้ย
ดีมากเลยแก้มพี่จุ๋มไงคะ อันนี้แก้มได้เปลือกตาได้
เขาบอกว่ารู้จักหมอแม่ค่ะกินกาแฟหมอแม่อยู่เออ ตัวคนรู้จักเยอะ
เธอกันแดดดีมาก
ใช่เป็น hero product
คิวคุยกับใครตอนเนี้ย
อันนี้ก็ดี
ฮะ
คิวคุยกับใครอยู่
พี่ทาลิปไหน
หมายถึงคุยกับใครคืออะไร
หมอเรียกเขาหมอเรียกเขาอยู่
ลิปอันนั้นแหละอันแรกอะ
ไม่ไม่รู้ว่าหมอเผื่อหมอแม่ดูอยู่
แต่ว่า
จริงเหรอพี่เพลง
ไง ก็เลยพูดไปเรื่อยว่าหมอแม่ลดให้ลูกสาวหน่อย
คือเขาอาจจะหลับไปแล้ว
เออหมอแม่อาจจะนอนเร็ว
เพราะว่า growth hormone จะได้วิ่ง
ไม่คือราคาเต็มสี่ร้อยเก้าสิบหมอแม่ให้มาสี่ร้อยห้าสิบลดสี่สิบหน่อยไงเนี่ยหมอแม่
ทั้งชีพดีมากเลยเนาะ
อ่ะจริง
อ่ะหน่อยอยู่
แล้วถ้ารถทุกคนจะซื้อหรือเปล่า
เออ
ถามก่อน
แต่ว่ามันดีมากเลยนะ
จะไปปลุกหมอแม่
คือราคาเต็มสี่ร้อยเก้าสิบในนี่เขา
ถ้าถ้าถ้าซื้อจะได้โทรไปปลุกเขา
ปลุกหมอแม่
เอาเบอร์ที่ไหนเอ่ย
หมอแม่ตื่นก่อน หน้าโปรไฟล์มีเบอร์ติดต่องานปะเดี๋ยวลองดูดิ
แล้วดูผิวเงาอะ
เห็นได้ชัดมากเลยเนาะอันนกขาวเลยอะ ซื้อค่ะ
แล้วนะจะห้าทุ่มแล้ว
พี่พีไม่มาใช่ไหมคะ
น้องพีทไม่
นอน
พี่นอนนี่
ตอนนี้ไม่ได้ต้องไปเอาของก่อนเลยครับนะ
เอาของอะไรพรุ่งนี้ก็ค่อยกลับ
เก็บเต็ม
มันดึกแล้วพี่ง่วงนอนพี่ไปอาบน้ำขึ้นนอนไป ขนลุกว่ะ พี่ไปอาบน้ำขึ้นนอนไปเร็วพี่จะกลับอะไรล่ะไปอาบน้ำ ไง
ก็มันเพื่อน
แล้วมีคนไม่สนใจไม่รออะไรแล้วคือ cleansing เรียบร้อยแล้ว
cleansing ของจะมาของ
แม่
ของหมอแม่ใช่ไหม
ไม่รอ
ของแม่
ใครนะ
แม่โจอี้ซื้อเลยไม่รอไม่รอละ
แม่เจ้าอินลด
สามร้อยเก้าสิบบาทนะ
หรอแม่เคยใช้ใช่ป่ะดีๆนี่
แต่ดูแล้วมันน่าจะดี
โอ้เจแล้วหมด
นี่ไงตะกร้าอันนี้หนูเข้าตะกร้า
นะของเขา
หน้าตาดี
ที่ด็อกเตอร์มัมเขาขายสี่ร้อยเก้าสิบ
มันไม่มีนี่
แต่เขาเข้าในไลฟ์เราพิเศษสี่ร้อยห้าสิบ ไม่เป็นไรถือว่าลดอยู่เพราะของเขาไม่ลดไง
คิวเจลล้างหน้าสามร้อยเก้าสิบ
สวยมาก
แต่อายุแม่
อุ้ยเจลล้างหน้าเขาดีนะเป็นแบบไม่มีน้ำหอม เกลเขินไหมอยู่ตรงนั้นเขาถาม นะชินยัง ป้าเป็นบ่อยปะ บ่อยเหรอ
บ่อย
โมเดลมามาวันมาวันที่พีมาเขาพาหลานมาด้วยจะได้เป็น
ราคาดีอยู่นะคะ
ฮะ
เพื่อนกัน จริง
ราคาดีอยู่
เออ
ราคาดีอยู่นะเขาบอก
รับรองโคตรกินกันไปแลบเลยนะหรือว่า
จริง
ที่ถ้าประตูบ้านมันปิดแล้ว
ไม่พี่ไปไม่ได้
ออกไม่ได้แล้วค่ะพี่
กลับพรุ่งนี้เช้าค่ะ
คนก็ต้องนอนที่ทุกคน
กลับพรุ่งนี้เช้า
เก่งด้วยใช่ไหมรวมถึงเก่งด้วย
ใช่
ไม่เป็นไร
แต่พี่เก่งบอกว่าพี่เก่งจะปีนไปข้างหลัง
ไอคิวเคยนอนที่นี่แล้วไอคิวก็หลับได้อยู่
เก่งใช่ไหมล่ะ
เก่งไม่เคยนอนเนาะ
เฮ้ยพี่จุ๋มอันนี้ดีอ่ะ
น่าจะคิดถึงน้อง
เฮ้ย
อยู่ที่นี่มาเต็มอาทิตย์แล้วต้องไปเอาผ้าเอาชุด
ลองดมดิ
กินอะไรคะ
ไม่มีกลิ่นอันนี้น่าใช้จริง
ไม่มีกลิ่น
อ่ะ
อ่
คิว
ราคาเต็มเท่าไหร่คะพี่บุ๋ม
า
เป็นที่ล้างหน้า ไม่มีใบ
อุ้ยเนื้อสัมผัสนุ่มมาก
เสียใจอ่ะ
มีมี
เดี๋ยวไปลองล้างมือก่อน
จุ่มไปลองล้าง
ตัวนี้
ล้างมือก่อนพี่แพ้
นี่เจลล้างหน้าเจลล้างหน้านะคะ ผิวแพ้ง่ะใช้ได้ตั้งแต่เด็กสามขวบขึ้นไปเจล
อุ้ย มันเอาลิปสติกออกแล้วเนี่ย
ใช้ได้ตั้งแต่เด็กสามขวบขึ้นไปทำความสะอาด
น้องเบล
ของหมอแม่นะกดได้เลยแม่
นะคะ
เบลมาล้าง
ราคาพิเศษ
ลด
หน้า
แล้ว
แรงต่างๆจากน้ำมันมะพร้าวตัวนี้นะคะ
มีวาย อ๋ออยู่ในกล่องนี่แหละ
ลดการอักเสบด้วยตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวผดไม่มีน้ำหอมไม่มีสารปรุงสัมผัสเซลล์ผิวนะคะ
เขาบอกว่าเจลล้างหน้าใช้ดีจริงพี่บุ๋ม
พี เอช balance ฟองนุ่มน้อยด้วย
อ่า
แกะโอ้โหนี่ไง สารชำระล้างจากพืชแล้วก็เสริมความแข็งแรงให้ผิวสะอาดไม่แห้งตึงไม่มีน้ำหอมลดอาการแพ้ลดการอักเสบของผิวตัวนี้นะคะใช้ได้เช้าเย็นเลยเด็กตั้งแต่สามขวบขึ้นไปใช้ได้
ฟองน้อยมากคุณบุ๋ม
มาหนูลองได้ลูกเพราะว่า เพราะว่า
นี่ใคร
แสงสามขวบขึ้นไปก็ใช้ได้
เนี่ย ลองให้ดูเลยว่าแบบล้างออกต่อหน้าไรไหม
วันนี้สเปคโมเดลเหรอเนี่ย
ฟองน้อยมาก
อันไหน
คิว เหมือนมู่อยู่นะ
ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
มู่อะนะมู่จีนอะนะไหนดูดิ เอ้ย
น้องเน็กไงก็สเปค
คิว
จะ
ไอคิวเหมือนกันน้องเน็ก
น้ำแบบ
วงบาสวงบาส
สามร้อยเก้าสิบบาทขนาดอยู่ที่ร้อยมิลลิลิตร
เหมือนมู่นะ
เขาไม่มีราคาเพิ่มเติมนะคิว
หนูก็ชอบ หนูก็ชอบเน็กนะ
มู่คนจีนคนนั้นใช่ไหม
อันนี้เป็นราคาปกติ
เออ แกไปเหรอแกไม่ได้ไปเนี่ย
ใช่เพราะเขาแค่ขายแค่ Hero Product ไง
แค่ ส่งให้ดู
ซึ่ง Hero Product ก็ลดแค่สี่สิบบาทเอาเป็นว่าถือว่าลดแล้วเพราะว่าปกติหม่อมแม่เขาก็
ใช่
น่าจะไม่ลดน่าจะเป็นราคามาตรฐานเขา
จับเอ้ยยิ้มจ้ะ
อืม
ใครอยากลองกันแดดนะคะสามารถเอาลองอันนี้ก็ได้นะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทก็ได้ถ้าแม่ไม่
แล้วดมไม่ได้ขายวันนี้มามาดูเข้ามา
ไหนนะแพรดูมือหน่อยได้ไหมคะ
นี่เนาะ แล้วก็แต่ถ้าเกิดแม่อยากลองไซส์ใหญ่อันเนี้ยเขาลดราคาให้แล้วนะคะปกติราคาอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบบาทวันนี้เหลือเพียง
อุ้ย ออก
ไหนออกไหมลูก
ออกอยู่แต่ว่ามันติด
อุ้ยลิปเขาติดเป็นตีนเหรอ
ใช่
อุ้ยตาย
พวกอันที่เข้มๆอ่ะ
ปึ๊บ เสียใจคิวไปแล้ว
ขอบคุณนะครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวมาเล่นด้วยไหม ดูปุ๊บปั๊บจัง
เฮ้ยเดี๋ยว TikTok ฟิวนะ อ่ะแม่แล้วดูผิว นี่ดูผิว
ได้ของกลับบ้านเต็มเลย
อ่ะ
แล้ววันนี้นายนอนแบบ
เป็นไง มาดูผิว
นาย
นี่ไงขยี้นิดนึงก็ออกแล้ว
อ๋อเหรอ
อันนี้อร่อยมาก
อร่อยดีกินไปเกือบหมดถุงแล้ว
ไม่ปะ บ้านนี้ไม่มีคนกินเอาไปเอาไปดิ
กินไปเกือบหมดถุงแล้วเอามาอีกเอารสองุ่นได้ปะ
ได้เนี่ยอยู่ในถุง
ไม่ได้รอครีมจากลอนผมหยิกค่ะ
ไม่พี่กินได้ไงพี่เก่งกินจะหมดถุงอยู่แล้ว
โอ้ท้ายๆเลยค่ะอันนั้น
สีม่วงเป็นเอ่อคอลลาเจน